บอกเลยคุณน่าจะเล่นไม่ใช่เล่นคนเดียว
เล่น
คุณแบ่งปันคนอื่นเขาเล่นใช่ไหม
คือมันก็มีบ้าง แบ่งปันคนอื่นเขาเล่น
อย่างอะไร
ผู้ชายด้วย
อุ้ย
คุณ
จริงเหรอ
รักเพื่อนมากแค่ไหนอ่ะ คือผมโตมาโรงเรียนชายล้วน
เออเออ
แล้วมันก็มีการแบบเล่นแบบห่ามๆกันอยู่แล้วอะชายล้วนผมก็แบบโตมาที่โรงเรียนแบบนั้นเวลาอาบน้ำกับเพื่อนผู้ชายเงี้ยก็แบบเวลาเพื่อนสระผมเงี้ยบางทีผมก็เอาแบบของผมแบบแววล่องตูดเขาอะไรแบบเนี้ย ให้มันแบบเพราะว่าเคยมีคนมาทำกับผมผมว่าแม่งเล่นอย่างนี้เลยเหรอ
วัยรุ่น
วัยรุ่น
ทดสอบ
แล้วพอ
ไป
ใช่แล้วพอเข้ามหาลัยผมก็เลยรู้สึกว่า เพื่อนผู้ชายแม่งคงเป็นอย่างนี้กันทุกคนผมก็อยู่หอกับเพื่อนอาบน้ำออกมาจากห้องน้ำผมก็เดินแก้ผ้าออกมา เพื่อนคนหนึ่งชื่อไอ้อั้นมาจากเชียงใหม่ แม่งหันไปเฮ้ยไอ้เติ้ลไอ้เหี้ยมึงไอ้สัตว์ไปต้องพาเลยกูคำเมืองด่ากูเป็นคำเมืองอีกอ่านมาพ่อกินหยังมาอู้
ไหน ด่าเป็นคำเมืองที่
อุ้ยจ้านเจ้าจ้านบอกไอ้กิสนีด็อกอย่างนี้ป่าวะ ด่าอย่างนี้ป่ะ
ด่าเป็นคำเมืองอันนี้คำเมืองเหนือ
แล้วมันก็ตกใจ
มันก็ตกใจผมว่าอ้าวมันเป็นเหี้ยอะไรของมึงวะคือแล้วมันเป็นอย่างนั้นคนเดียวในห้องอยู่กัน 3-4 คนอ่ะผู้ชายหมดนะมันเป็นอย่างนั้นคนเดียวพวกผมก็เลยชอบแกล้งมัน แล้วมันก็เลยแบบเป็นคนที่ติดเกมมากติดเกมมากแบบ ติดเกมติดมือถือ เล่นเกมตีแบบเขาเรียกว่าตีฮอนตี .A คือมันเป็นเกมที่ต้องสู้แล้วโฟกัสตลอดมือนึงคีย์บอร์ดมือนึงเมาส์ปุ๊บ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 แล้วก็หยิบมือถือมาพิมพ์เล่นเล่นเล่นปุ๊บมีวันนึงผมก็ออกจากห้องน้ำมันก็เหล่มองอ๋อโอเค
โอเคไม่มีอะไร
นุ่งผ้าเช็ดตัว
นุ่งผ้าเช็ดตัว
นุ่งผ้าเช็ดตัวผมก็เดิน <coughs> อ้อมไปทำเป็นเหมือนแต่งตัวนู่นนี่นั่นแหละ มันก็เล่นเล่นไปเล่นไปเล่นไปหยิบมาเล่นมือถือพอมันเผลอจังหวะที่มันเล่นมือถือ ผมก็ถอดผ้าเช็ดตัวออกมาแล้วผมก็เอาของผมเนี่ยทั้งยวงนะ
ทั้งยวง
วางไว้แทนที่ตรงเมาส์มัน วางไว้บนตรงโต๊ะ มันก็เล่นมือถือ พอมันวางมือถือตรง ไอ้ตายไอ้เหี้ย หลังจากนั้นอะ
ว่าเป็นคนเลว
หลังจากนั้นหลอน
แล้วมันได้สัมผัสไหม
ไม่ยังไม่ได้สัมผัส
ไม่ได้จับเหรอ
ไม่ได้จับคือสายเมาส์ไม่ได้มีเส้นเดียวไงมันเลยรู้
อันนี้
สายระยงระยาง
สายเมาส์เหมือน
พัน
ไม่ใช่เมาส์กูมันพันอะไรขนาดนี้แล้วเมาส์มันไม่แบบเมาส์มันไม่ย่นอ่ะ นี่เมาส์ใหม่มันย่น หลังจากนั้นแม่งเลยแก้เผ็ดโดยการแบบหาค้อนมาวางไว้ข้างโต๊ะอ่ะ ถ้ามึงเอาไข่มาวางกูเอาค้อนทุบไข่
โอ้มันบอกด้วยใช่ไหมมันกะว่าถ้ายังเล่นอย่างนี้อีก
มาสิ
อ่ะ
ปรึกษาได้เด้อเพื่อนเด้อ
เขาเลิกกูแล้วว่ะ
อกหัก
เหมือนเดิมเลยว่ะ
แล้วมึงอกหักในร้านซักรีดด้วยนะ
ก็กูกับแฟนเลิกกัน แต่เสื้อผ้าของแฟนกูก็อยู่ในห้องกูอะ
ใจเย็นใจเย็น
แล้วแม่งอยู่ในตะกร้ากูก็ต้องซักอะซักกูก็ต้องไปคืนเขามึงคิดดูดิ มึงทำไงดีวะ
มึงก็ไปหาผู้หญิงใหม่ก็ได้ move on เถอะเพื่อน
ไอ้บอลมึงเอากีตาร์มาทำเหี้ยอะไรเนี่ยฮะ นี่ร้านซักรีดนะเว้ย
กูจะไปซ้อมดนตรีกูแวะซักผ้าแป๊บเดียวเองเดี๋ยวกูไปแล้ว
โอ้ย ให้มึงช่วยกูหน่อยดิวะกูไม่อยากเลิกกับเขาอะมึงเข้าใจปะแต่กูแบบกูไม่รู้จะทำไงที่กูจะไป ง้อเขาคืนดีเขาอะกูมีความทรงจำดีๆที่นี่เว้ย มึงอยากซักผ้า
ขี้ออกแล้ว
ยังไงวะไอ้เติ้ล
ขี้ออกแล้ว
อ้าวไปห้องน้ำแป๊บนึง
หยอกเล่น กูคิดออกแล้วเว้ยไอบอลมีกีตาร์พอดีแล้วเราอยู่ที่นี่ร้านซักรีด แต่งเพลงแล้วถ่าย MV เล่น MV ง้อเขาเลยดีไหม
เฮ้ยดีดีอันนี้ดี
เฮ้ยมันจะโอเคเหรอวะ
เฮ้ยมึงผู้หญิงเนี่ยเขาชอบฟังเพลงอยู่แล้วแล้วมันมีสักกี่เพลงวะที่เราแต่งเพื่อคนนั้นคนเดียวอ่ะเฉพาะเป็นเพลงเขา
เพื่อเขาเลยนะเว้ยแล้วเรื่องราวของมึงเฮ้ยลองดู
เรื่องเกิดขึ้นที่ร้านเนี่ยนะ
กูแต่งได้กูแต่งได้ไอบอลเล่นกีตาร์เดี๋ยวมึงเล่น MV ประกอบตามเนื้อร้องให้กูร้อง
แล้วใครจะถ่ายให้เราวะ
พี่ถ่ายให้
เฮ้ย
พี่อยู่แล้ว
ฟังอยู่ตลอดเลยพี่
ร้านพี่
โอเค
รู้งานว่ะ
พี่ถ่ายให้
ได้
เอางี้มึงยืนก่อนมึงไปป้วนเปี้ยนแถวนั้นเลยพี่ถ่ายเลยพี่
เนื้อได้ไหม
เดี๋ยวเนื้อเดี๋ยวแต่งสดๆเลย ผ้าเช็ดหน้าพื้นเดิมพื้นเก่ากลิ่นของเราไม่เคยต้องบอก อบอุ่นเหลือเกินอยากให้เธอได้รู้ว่าฉันจะอยากพนุ่มเหมือนเดิมผ้าเช็ดหน้าพื้นเดิมของเรา เรื่องของเราไม่เคยต้องบอก ผงซักฟอกเปลี่ยนไป ก็ไม่เป็นไรแต่ฉันใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มอันเดิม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 
ฉันใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มอันเดิมฉันใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มอันเดิม
แต่แปรงยาฟันยาสีฟันควรเปลี่ยนแต่แปรงสีฟันยาสีฟันมันควรเปลี่ยนเพราะฟันเป็นแมงหมดแล้ว
มึงแต่งเหี้ยอะไรเนี่ยฮะมึงจริงจังปะเนี่ย
กูจริงจัง
แต่พี่ไม่ต้องถ่ายแล้ว
ดูเอาทำไมอ่ะก็มันดีอยู่แล้วไง
พี่คัดก่อนพี่เขาบอกเรื่องมึงเพราะเรื่องนี้หรือเปล่าเรื่องที่มึงมีกลิ่นปากอ่ะกูก็ ไม่รู้นะ
แล้วมึงรู้ได้ไงวะว่าแฟนกูเลิกกับกูเพราะว่ากลิ่นปากกูอ่ะกูไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลยนะเว้ย
อย่าบอกนะไอ้เติ้ล
คือจริงๆแล้วอ่ะ เขาบอกกูเมื่อคืนตอนอยู่กับกูอ่ะ
ไอ้เติ้ล มึงทำงี้กับกูได้ไงวะนี่แฟนกูนะเว้ย
โดนแทงข้างหลังแบบนี้พี่มีเพลงให้เองเว้ยกีตาร์มา
ครับ
อะไรอ่ะ
อ้าวพี่เรียกผมผมก็มานี่ไง
ไม่ถึงว่าให้เล่นมาไม่ได้ให้เดินมา ไป นู้นไป แล้วเพื่อนมึงเล่นกับมึงตั้งนานมึงไม่รู้เดินไปหามันล่ะ
แจ๊กกระแจงดิ แจ๊กกระแจง
แต่งให้พี่แจ๊คกับพี่แจง
มันพาที่อุบล แจ๊กกระแจง
มานั่งบอกบทใกล้ๆเลยมานั่งบอกใกล้ๆเลย ใกล้ๆเลยใกล้ๆเลย
แจ๊กกระแจงชื่อเพลงคาหนังคาเขา
ข้านังข้าเขา ข้าเราข้าเธอ พาเราไปเจอกับเรื่องบัดซบ เล่นคอนเสิร์ตจบ แจ๊ดไม่กลับบ้าน แจ๊ดตรงไปตามร้านต่างๆในอุบล แจ๊ดเจอ เข้ากับเธอผู้ ที่ลงละเมอเข้ามาในร้านเหล้า
ในร้านเหล้า
แต่มันไม่ใช่แจง ไม่ใช่แจง
ไม่ใช่เมียเราแจ๊ดบอกไม่เป็นไร ไปกับพี่
แล้วจะเจอเทียนเข้าพรรษา
เฮ้ยดูโอนะ
ดูโอแบน
เรากันละเอียดทุกสี บอกเลยตรงนี้ สด
นี่โชว์เพื่อนไหนหัวไวสิหัวไว
เอาไอ้แป้งฝุ่นสิ
เข้าไปแล้วใช่ไหมกัน อยู่กับฉันมันไม่สบายใช่ไหม
เหมือนมันรู้
ไปไม่ไปตัวป่า อีสามหาว เอารถเอาบ้านไปด้วย
ไปไหนอะ
เฮ้ยเขาไปไหนอะ
ไปไหนอะมาฟังก่อน
เขาเพิ่งหนี
ยังไม่จบเลย
เขาเพิ่งหนี แต่งให้เพื่อนร้องป่ะ
มี
มันเคยแต่งให้จากเรื่องจริงผม
ชื่อเพลง
ผ้าเหลืองเคืองสีกา เลิกกับแฟนตอนบวชตอนที่แบบใส่ผ้าเหลืองเลยแล้วคือตอนนั้นแฟนโทรมาบอกเลิกเพราะว่าแฟนบอกว่าผมมาเปลี่ยนไป
แฟนคนละศาสนา
ปกติอ่ะจะต้องเรียกที่รักทำไมอยู่ๆมาเรียกโยม
อ้าว
ใช่มีใครหรือเปล่า
เฮ้ยเปลี่ยนไปหรือเปล่ามีผู้หญิงอื่นหรือเปล่า
ใช่
จริงเหรอ
และจริงๆพอเล่าให้ฟังเสร็จปุ๊บ แฟนบอกเลิกแล้วก็น้ำตามันคอเบ้าแล้วก็เลยแบบในคราบผ้าเหลืองเราไม่สามารถร้องไห้ได้ก็เข้ากุฏิแล้วก็ปิดหน้าต่างปิดประตูแล้วก็นั่งร้องไห้
ร้องไห้ไป
ก็เลยเพื่อนก็เลยแต่งเพลงให้
มาร้องไงผ้าเหลืองเคืองสีกา
เดี๋ยวไปเล่นให้
จริงไหมเนี่ย
เดี๋ยวผมเล่นให้ดีกว่า เดี๋ยวผมเล่นให้
เอาอะไรคีย์บอร์ดเหรอ
คีย์บอร์ดเลย
คีย์บอร์ด
มา อยู่กับฉันไม่ใช่ นี่
รู้หมด
ไปเลย ไปเลย
โอ้ยแล้ว
ไม่ควรอยู่ในวงการนี้แล้วไปเลย เพชรอยู่กับแท้ๆกลับบอกไม่เห็นเพชร ให้เขาร้องเราไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องให้เขาร้อง
อย่าเลิกกับฉัน ตอนยังเป็นพระได้ไหม หัวใจสลายจะเป็นจะตายบนทางสายบุญ เดินบิณฑบาตใจแทบขาดเพราะเธอควงเขามาทำบุญโทษแม่คุณเธอได้บุญส่วนฉันได้บาปประมาณ
นี่เพราะนะ แต่เพลงนี้ดังใน TikTok เพราะว่าหมิวเคยได้ยิน
ดัง
มีอันนั้นน้ำตาคาเบ้า
อันนี้ตอนนี้กำลังดังมาก
น้ำตาคาเบ้าใครร้อง
นี่เป็นคนแต่ง
ขอฮุกขอท่อนฮุกสิ
น้ำตาคาเบ้า เขาไม่รักเราแล้วไปเถิดน้องแก้วหมดรักแล้วก็ปล่อยพี่ไป ใจเธอมันบาปถึงพี่ก้มกราบเธอก็จะไปพอกันทีผู้หญิงจะไปไปไหนก็ไปไกลๆฉันเลย น้ำตา ไหลมาเธอบอกไม่รู้บอกได้เกี่ยว เลิกไม่เกี่ยว
เดียว
ประมาณนี้ครับ
เอางี้พวกซื้อเวลาเพิ่มเอาเล่นเอง
ที่แบบมึงแต่งที่มึงเก็บไว้แต่มึงไม่เคยไปทำที่ไหนมีไหม
มีเพลงที่แต่งกูแต่งเพลงนี้ให้มากกูไม่สามารถร้องเพลงนี้ได้เลยร้องปุ๊บกูร้องไห้เลย
มึงจำสักท่อนได้ไหม
จำได้แต่กูไม่อยากร้องตอนนี้พูดยังไม่ได้เลย
จริงเหรอ
พูดยังไม่ได้เลยแบบไม่ได้แค่คิดยังจะร้องเลยวันหนึ่งกูจะต้องปล่อยเพลงนี้แน่เพราะว่ากูคิดถึงอาม่าแล้วก็อยากแบบมีอะไรที่มัน master ไว้ฟัง
อาม่าตอนเด็กที่มึงหลอกเขาว่ามึงจะไม่เรียนพิเศษแต่ตอนนี้คืออาม่าไม่อยู่แล้ว
ใช่อาม่าไม่อยู่แล้ว
ตอนนี้มึงเชื่อไหมว่ามึงเป็นโลโก้แห่งเพลงแปลงในยุคนี้
ฟันกูยังไม่แปลงเลย
คือตอนนี้เขาคิดว่ามึงเป็นคนที่แบบว่าแต่งเพลงแปลงนะแต่จริงๆเพลงที่มันออกไปนะตอนนี้ในโซเชียลอ่ะเพลง original ของมันนะไม่ใช่เพลงแปลงหรืออะไรนะไอเดียมันมาจากอะไรนักหนาวะเวลามึงคิดเพลงไม่ว่าจะเป็นพวกแบบน้ำตาคาเบ้าน้ำว่าวคาตาอะไรของมึงเนี่ยมึงเอาไอเดียมาจากไหนนักหนา
กูก็ไม่รู้อ่ะกูก็เหมือนทำเล่นสนุกสนุกอ่ะจริงๆอะถ้าเกิดเพลงที่กูนั่งแต่งเองๆแม่งเป็นเพลงเศร้าทุกเพลงเลย
เล่น เพลงแบบซีเรียสจริงจัง
inner กูแม่งเป็นคนที่เศร้าเลย
แต่พออยู่กับเพื่อนทำไมมันเป็นเพลงสนุกสนานตลก
ก็ moment ตอนนั้นไงแต่งเพลงมันแต่งตาม moment นะเว้ย มึงอยู่กับเพื่อนมึง moment สนุกมึงก็ฮามึงก็แต่งสนุกเวลากูอยู่คนเดียวมันเลยเศร้าไงเพราะว่าหรือจริงกูแบบเศร้าๆอ่ะจริงๆกูเป็นคนเศร้าๆอ่ะ
ณตอนนี้ที่คุยกับกูมีแบบมีเมโลดี้ในหัวไหม
ส่วนมากตอนอยู่กับเพื่อนมันจะไม่ได้เมโลดี้ขึ้นมาก่อนมันจะเป็นเรื่องของ
คำประโยค
topic กับ topic
topic
อะไรฮาๆดีแบบอะไรสนุกสนุกแล้วร้องอะไรแล้วเพื่อนแม่งฮาแม่ง enjoy ว่าบันเทิงกันในกลุ่มวะเนี่ยอย่างตอนนี้ในหัวแวบขึ้นมาเลย
มีอะไรอ่ะสมมติลอง
รับงานนอก
อ่ะลอง ลองเนี่ยลองแบบปล่อยหัวโล่งๆหัวโล่งๆไปคนในทีมแล้วเนี่ยมีคนรับงานนอก
มีคนนึงอ่ะ เป็นเพลงเร็ว เห็นเขาแวบๆอยู่ในสตูดิโอ โอ้โหมาโผล่นี่ได้ไง เห็นเขาแวบๆแป๊บเดียวใจหายเขามาได้ไงอ๋อเขารับงานนอก เขาบอกกินไม่พอ ก็เลยของานจากเพื่อนฉัน เพื่อนฉันก็บอกไม่ว่ากัน ถ้าพี่ไม่ไปบอกเจ้านาย จุ๊ๆกันไว้ลูกกันสองคนพี่กับผมรับงานนอกกัน วันนี้แค่เธอกับฉันรับงานนอกกัน แล้วเอาเงินไปกินหมูจุ่มจึกจึกจึก
เพลงรับงานนอก และนักร้องที่อยู่ภายใต้หน้ากากอนามัยก็คือ
ดูรายการเยอะนะมึง ดูเยอะไป
อะไรวะฮะมึงพูดอะไรของมึงเนี่ย เอ้ย
เฮ้ย
อะไร
ห่างๆหน่อยห่างหน่อย
กูรู้นะโธ่เดี๋ยวนี้เขาต้องนี่แล้ว social distancing
แปลว่า
ระยะห่างทางสังคมไงเพื่อน
เก่งกิจนะมึงอะเก่งกิจใช่ไหม
ถูก
ตอบได้หมด
ได้หมด
อย่างสีเหลือง
yellow
สีเหลือง
yellow
เก่ง แล้วหลังจากนี้จะไปไหนก่อนหลังกินฮะ
มันมาแล้วตักเนี้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
ฉันถ้อยคำฉันถ้อยคำนะถามปุ๊บตอบปั๊บ สีเหลือง
yellow
เก่ง คือเก่งเลยอะ
ไอ้เติร์ก
ฮะ
ซาลาโอมาแล้วซาลาโอมาแล้วมันต้องรถกระบะต้องวี อะไรเงี้ย
สีเหลือง
yellow
เก่ง พอกิน
แล้วมึงดูตลกนี่มึงดูไม่จบเทปเหรอ
เออมึงกินก็เถอะเดี๋ยวหายร้อนพอดี
เฮ้ยนี่ไอ้เติร์ก
ฮะ
เมื่อวาน กูดูข่าวมานี่มึงเชื่อไหม มีคนเนี่ยเขาตั้งคอมเมนต์ถามคุณหมอบอกว่า คุณหมอครับเวลาผมจะมีเพศสัมพันธ์กับแฟนเนี่ยผมจะติดโควิดไหมครับ
เออแล้วติดปะ
คุณหมอบอกว่าไม่ติดถ้าคุณมีเพศสัมพันธ์ห่างกัน2 เมตร
เออกูยาว2 เมตรพอดี
เฮ้ย อะไร2 เมตร
เตียงกูหมายถึงเตียง2 คูณ 2จัตุรัส
กูนึกว่าไอ้นั่น
อ๋อใช่หน้าเมตรเดียว
เฮ้ยอะไร
หมอนข้างหมอนข้างยาว1 เมตรพอดี
ไม่ได้ทะลึ่งนะ
ไม่ทะลึ่ง
เออ ไอ้เติร์ก นี่ กูพกอันนี้มาด้วย
สเปรย์แร่ ขอใช้หน่อย รุ่นนี้500
มึงทำปากทำไมที่วัดไข้
เอาเหรอ
เออ ดู เห็นไหมไม่มี
ไม่มีไข้
ไม่มีถ่าน
ลืมใส่ถ่าน
มึงถึงนุ่งเอานุ่งเอามุกเยอะอย่างเงี้ย
เดี๋ยวมึงมั่งนี่
หัว หัวไหล่ตูด หัวไหล่ตูด
เฮ้ย มึงจะเอาอย่างงี้ใช่ไหม เอาดิขนาดนี้แล้ว
เอาหัวไหล่ตูด หัวไหล่ตูดหัวไหล่หัวไหล่หัวไหล่ตูดหัวไหล่หัวแดงไรบ้า ใช่ไหมมึงจะอย่างงี้ใช่ไหม
กูยังไม่ทันจะจบมุกเลย
หัว หัว หัว
ยัง มึงลองตรวจดูดิ
ไม่มี
ไม่มีไข้
ไม่มีหมอ มุกเลย